ผมว่าที่น่าจะใช่ที่ที่เป็นที่ที่ผมซื้อเอาไว้ราคาหนึ่งร้อยล้านบาทนะเขาบอกเป็นสวนน้ำส่วนตัวที่หรูที่สุด เท่าที่เขาจะซื้อได้แล้วก็ขายด้วย อ้าว มันสวยแค่โซนต้อนรับแล้วโซนอื่นคือมัน คือมันแทบไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยอะผมเสียเงินไปตั้งร้อยล้านบาทเพื่อสิ่งนี้หรอ เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนั้นมันมีที่กระโดดเพิ่มนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๋ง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 เลยเจ๋งเลยเจ๋งเลย
คุณอิงเกิน
บึ้มเฮ้ยกัน เดี๋ยวผมจะไปทำโซนสไลเดอร์ยักษ์ตรงนั้นนี่แหละ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับสไลเดอร์ยักษ์ แล้วก็บึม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 แค่นี้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับสไลเดอร์ยักษ์ แล้วก็เอาพวกสไลเดอร์นี้ออกไป แล้วก็duplicate ไว้นิดนึงเผื่อมีคนเอาออก เฮ้ย ที เอส โอ บี เย้ แต่ว่าถ้ามันเป็นป้ายแบบเต็มๆมันน่าจะดีกว่านี้นะ แต่ก็โอเคก็ได้ ดีแล้ว เย่เย่เย่บีคนทำให้ เออ ขอ เออ ขโมย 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 กิน กินไม่กำลังอย่างขโมย ขโมย ขโมย